สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เจาะประเด็นข่าวค่ำนะคะ พบกันวันนี้ค่ะวันจันทร์ที่ 30 เมษายน 2561 อยู่กับดิฉันเหมือนฝันประสานพาณิชย์ค่ะ
ดิฉันช่อฟ้าเหล่าอารยะและล่ามภาษามือวันนี้คุณกัญชาธนพันธ์ค่ะ
รวมถึงทักทายคุณผู้ชมนะคะ ที่รับฟังผ่านทางวิทยุด้วยค่ะ 98.5 FM Good Time Radio นะคะ ก็สามารถรับฟังกันได้แบบสดๆ ไปพร้อมๆกัน รวมไปถึงช่องทางออนไลน์ค่ะ www.goodtimeradio.fm นะคะ
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางจะได้ติดตามข่าวสารจากเรานะคะ นอกจากทางช่อง 7 HD กด 35 และทางการไลฟ์สดผ่าน Facebook Fanpage CH7 News ค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ก็มีหลายประเด็นใหญ่ให้ได้ติดตามกันนะคะรวมไปถึงเรื่องแรกที่หลายคนให้ความสนใจ กรณีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ สงสัยนะคะ โดยบอกว่าระบบเซิร์ฟเวอร์บางเครื่องเนี่ยถูกเข้ามาควบคุมการทำงานนะคะ หรือว่าโดนแฮ็กไปโจมตีระบบเพื่อโจรกรรมข้อมูลในต่างประเทศหลายประเทศด้วยกัน เรื่องนี้ก็เลยได้มีการตรวจสอบค่ะ โดยสงสัยว่าใครเป็นแฮกเกอร์เดี๋ยวจะได้มาดูกันรวมไปถึงต่อไปเนี่ยจะมีมาตรการในการดูแลความปลอดภัยเรื่องนี้เพิ่มเติมอย่างไรนะคะ
อันนี้เรียกว่าเรื่องใหญ่เลยนะคะ ส่วนวันนี้ยังมีความคืบหน้าค่ะกับกรณีที่มีการแชร์คลิปคลิปหนึ่ง เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขบวนแห่ขันหมากของงานแต่งงานที่จังหวัดพัทลุงนะคะ โดยเป็นภาพของก๊วนเพื่อนเจ้าบ่าว รัวปืนอยู่ในขบวนขันหมากค่ะ ซึ่งล่าสุดก๊วนเพื่อนเจ้าบ่าวก๊วนนี้มอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะ ได้นำปืนมาให้ตำรวจตรวจสอบด้วย แล้วก็ถูกแจ้งข้อหาหนักไป 2 ข้อหาด้วยกันเป็นข้อหาอะไรบ้าง เดี๋ยวกลับมาชมกันนะคะ
รวมถึงวันนี้เราจะได้ตามความคืบหน้านะคะ หลังจากที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ค่ะ โรงงานที่ไต้หวันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา มีผู้เสียชีวิต 7 คน 2 ใน 7 นั้นเป็นคนงานไทยนะคะ ล่าสุดค่ะทางกระทรวงแรงงาน video conference กับทางครอบครัว แสดงความเสียใจและพร้อมให้ความช่วยเหลือครอบครัวของแรงงานไทย รวมถึงจะออกค่าใช้จ่ายค่ะในการเดินทางไปร่วมพิธีศพที่ไต้หวันด้วยนะคะ
ค่ะส่วนเจาะประเด็นเด็ดวันนี้นะคะเป็นเรื่องที่พ่อแม่ผู้ปกครองหัวใจสลายเลยค่ะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแม่คนหนึ่งนะคะที่พาลูกชายวัยเกือบจะครบ1 ขวบเนี่ยไปฝากเลี้ยงอยู่ที่เนอร์เซอรี่แห่งหนึ่งจู่ๆลูกชายเสียชีวิตปริศนาไม่ทราบสาเหตุทั้งที่น้องเองสุขภาพแข็งแรงดีเกิดอะไรขึ้นกับน้องวันนี้จะมาหาคำตอบกันในเจาะประเด็นเด็ดกับคุณศรีสุพางค์ธรรมาวุฒิค่ะ
เริ่มต้นวันนี้ค่ะคุณผู้ชมไปดูที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ สงสัยว่าแฮกเกอร์จากเกาหลีเหนือค่ะ ใช้เซิร์ฟเวอร์นะคะ ไปโจมตีระบบเพื่อโจรกรรมข้อมูลในต่างประเทศค่ะ
ค่ะซึ่งล่าสุดก็มีการประสานทางไทยเสิร์ตนะคะเพื่อตัดการเชื่อมต่อเครือข่ายเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ยกระดับความปลอดภัยขั้นสูงด้วยค่ะ
นายปกป้องสองเมืองผู้อำนวยการสำนักงานศูนย์เทคโนโลยีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็กล่าวนะคะว่าจากกระแสข่าวค่ะ นักวิจัยด้านความปลอดภัยจากแมคอาฟี่รายงานว่าช่วงกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเซิร์ฟเวอร์บางเครื่องนั้นถูกเข้ามาควบคุมการทำงานบางส่วน